คนโอนไม่ได้พูด คนพูดไม่ได้โอน พี่น้องขา เอฟ ซี แฟนคลับบ้านฮักน้องฮักแพง ได้ออกมาป้องน้องฮักแพงหลังจากมีพวกที่เรียกว่า ปสด ที่เราเรียกกันบ่อยๆค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ไลฟ์สดน้องฮักแพง ถึงนะคะบอกว่าน้องฮักแพงเนี่ยที่ทำการแสดงไลฟ์สดทุกครั้งเนี่ยออกมาขอเงิน เอฟ ซี แฟนคลับเหรอ เป็นศิลปินขอทานไปแล้วเหรอ ถึงได้ออกมาไลฟ์สดขอเงิน เอฟ ซี แฟนคลับแบบนี้ ทีนี้นะคะทางบ้านฮักพ่อพ่อแม่แม่น้องฮักแพงเนี่ยก็เห็นคอมเมนต์นี้นะคะอดรนทนไม่ไหวก็ต้องออกมาป้องน้องบ้างเนาะอ่ะก่อนสิมาเว้าเรื่องนี้ค่ะพี่น้องคะสาวไอขอพูดถึงลุคนี้กันหน่อย เป็นจังไดคะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงเนาะและหลายคนคงจะเห็นลุคนี้กันแล้วยอมรับเลยว่าสาวน้อยคนนี้นะคะขึ้นแท่นฉายาสาวน้อยร้อยลุคไปแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นลุคก่อนหน้านี้เนาะชุดแดงชุดเหลืองทองแล้วก็ชุดนี้นะคะชุดนี้จะมีทั้งลุคผมยาวแล้วก็ลุคผมสั้นด้วยถือว่าแต่ละลุคพี่น้องฟาดแซ่บนะคะสวยจริงๆไม่ได้มีดีแค่ชุดนะคะบอกเลยการแสดงโชว์ของน้องฮักแพงนะคะก็เลิศก็แซ่บเช่นเดียวกันค่ะน้องนะคะทำออกมาได้ดีทุกโชว์อย่างโชว์ล่าสุดพี่น้องมีใครเห็นแล้วบ่เออสำหรับโชว์นะคะสาวไอไม่แน่ใจนะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรเออเพลงอ้อยใจไหมชื่อเพลงนี้ผู้ใดฮู้นะคะคอมเมนต์มาบอกสาวไอเนเดอร์ที่น้องฮักแพงนะคะได้มีการ featuring กับน้องเจ๋งเป้งแล้วก็พี่ป๋อมแปมอื้อหือพี่น้องน้องทำออกมาได้ดีจริงๆเข้าถึงบทเพลงเข้าถึงบทบาทนี่แหละค่ะน้องฮักแพงมาค่ะพี่น้องคะสำหรับประเด็นดราม่านะคะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน้องฮักแพงเนี่ยเอ่อไลฟ์สดแบบนี้ออกมาขอทานขอเงิน เอฟ ซี แฟนคลับหรือเปล่าเออจริงๆแล้วพี่น้องคะส่วนมากแล้วแม่ติ๋มนะคะมันจะมีการไลฟ์สดในบางวันซึ่งนะคะจะเป็นวันที่น้องฮักแพงไม่มีงานแล้วก็เป็นการไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับมีการโชว์การแสดงร้องเพลงของน้องฮักแพงแล้วก็น้องฟ้าใสทีนี้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงเองเนี่ยที่เข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ยเพิ่นเต็มใจค่ะพี่น้องเต็มใจที่จะมอบนะคะมาลัยน้ำใจให้กับน้องฮักแพงโดยการโอนเงินไปให้แล้วก็ทุกครั้งที่มีการไลฟ์เนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับก็จะถามถึงน้องฮักแพงไม่ได้มีการพูดเลยนะว่าเป็นการเชิญชวนนะว่ามาไลฟ์ครั้งนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับโอนเงินมาเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงหน่อยนะไม่มีค่ะน้องแค่มา entertain เนาะพูดคุยนะคะพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับให้ เอฟ ซี แฟนคลับหายคิดถึงสำหรับวันที่ไม่มีโชว์ไม่มีแสดงเออ เอฟ ซี แฟนคลับก็เต็มใจที่จะโอนให้น้องฮักแพงไม่ได้เป็นการเชิญชวนนะคะหรือว่าออกมานั่งไลฟ์ขอเงินอะไรประมาณนั้นเนาะพี่น้องคะเราจะเห็นว่านะคะช่วงนี้น้องฮักแพงเนี่ยปังมากจริงๆเออมาลัยน้องนะคะมากขึ้นทุกวันวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยได้ สองหมื่น บ้าง สามหมื่น บ้างหลักหมื่นหลักแสน เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงก็มากขึ้นทุกวัน พอน้องมีการไลฟ์สดแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากจะมอบสินน้ำใจเป็นกำลังใจเป็นมาลัยเงินไปให้กับน้องจริงๆแล้วจะบอกว่านะคะศิลปินหลายๆคนในวงการณปัจจุบันนี้สาวไอบอกเลยนะว่า ศิลปินแทบจะทุกคนค่ะที่มีการไลฟ์สดหมอลำสุคนสุวง เออเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นร้องเพลง entertain เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักนะคะของแต่ละคนเนี่ยก็โอนมาลัยน้ำใจไปให้เป็นแบบนี้ทุกคนไม่ใช่มีแค่น้องฮักแพงแค่คนเดียวเท่านั้นและตอนนี้อย่างที่ว่าค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องมากขึ้นมาลัยเงินน้องก็มากขึ้นเขาอยากจะมอบเขาอยากจะให้น้องฮักแพงมันไม่ผิดค่ะอย่าง เอฟ ซี ท่านนี้เองนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ในกลุ่มของน้องฮักแพง ปกป้องน้องฮักแพงนะคะบอกเลยว่ามีแต่พ่อพ่อแม่แม่นี่แหละครับที่ ร้องขอเรียกร้องให้น้องไลฟ์สดทุกวันวันไหนที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดของน้องจะรู้สึกหงุดหงิดและนอนไม่หลับคือนะคะสำหรับท่านนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นน่ะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงมีแต่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงนั่นล่ะที่ขอร้องให้น้องออกมาไลฟ์สดเอออย่างที่ว่าค่ะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยแสดงโชว์ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับดูเป็นแบบว่าหายคิดถึงนะให้ เอฟ ซี แฟนคลับหายคิดถึงเนาะพี่น้องส่วนสำหรับโพสต์นี้ อ่าบ่มีไผบังคับเต็มใจให้แบบบ่มีข้อแม้ให้เพราะอยากให้ให้บ่มีเงื่อนไขมือใดบ่ได้ให้มือมันสั่นอืม คนพูดไม่ได้โอนคนโอนไม่ได้พูดพี่น้องคะเขาเต็มใจให้เพราะเขารักศิลปินคนนี้รักน้องฮักแพงอยากจะ support น้องฮักแพงเนาะไม่ต้องสงสัยนะคะว่าที่น้องออกมาไลฟ์สดแบบนี้เป็นการขอเงินหรือว่าขอทานไหมชัดเจนนะคะเต็มใจให้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับและโอนเงินมาไลฟ์ออนไลน์แบบนี้เนี่ยเขาทำกันทั่วประเทศค่ะอ่าอยู่ไหนมาคะเอ่อสำหรับนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงอยู่แล้วเนาะก็เข้าใจแต่นะคะสำหรับบางคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องฮักแพงแล้วเลื่อนผ่านคลิปนี้หรือสำหรับบางคนที่มีอคติกับน้องฮักแพงสาวไออยากจะให้ลองเปิดใจให้กับเด็กคนนึงซึ่งมองแล้วน้องไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครค่ะน้องไม่เคยทำร้ายใครค่ะไม่เคยด่าใครไม่เคยว่าใครน้องทำงานตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อนะคะหารายได้มา support ครอบครัวเป็นเด็กกตัญญูคนหนึ่งที่รู้จักทำมาหากินและตั้งใจทำงานในหน้าที่ของตนเองต้องสนับสนุนเด็กแบบนี้มากกว่านะคะอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะเปิดใจกว้างๆกับเด็กคนนี้ดูเนาะอ่าพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงด้วยสำหรับนะคะงานของน้องฮักแพงเนี่ยสามารถไปดูในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ติดตามเพจบ้านฮักน้องฮักแพงหรือฮักแพงวรัญญาพรเลยก็ได้เนาะพี่น้องคะหรือว่าติดตามสาวไอนะคะสาวไอจะมาอัปเดตข่าวๆน้องฮักแพงที่ช่องมักหมอลำนิวนี้ค่ะ